ตั้งใจให้ดี เราเกิดมาในโลกนี้ มาสำหรับเพื่อมาสร้างบารมี เมื่อบุญยัง บุญบารมียังไม่เต็มตราบใด ก็จะพ้นทุกข์ไปยังไม่ได้ ต้องสู้กับความทุกข์ อยู่ร่ำไป ผู้ใดไม่ประมาท ละความชั่วให้หมดไป ตั้งหน้าทำแต่ความดี บุญบารมีก็จะเต็มเร็ว ผู้ใดมัวเมาประมาทอยู่ เป็นส่วนมาก บุญบารมีก็นานเต็ม ก็จะได้เสวยทุกข์ ไปในสงสารนี้มาก เพราะชีวิตของคนธรรมดา สามัญเนี่ยมันมี ความดีความชั่ว เป็นเพื่อนเดินทาง เป็นผู้แต่งความสุขความทุกข์ให้ แต่ว่า ดีชั่วนี่มันไม่ได้เกิดเอง จิตนี่เป็นผู้สร้างขึ้นต่างหาก แต่มันมีเหตุมีปัจจัย อยู่ใน จิตตรงนี้เองเนี่ย จิตนี่ไม่ฉลาด ก็ละเหตุแห่งทุกข์นั้นไม่ได้ เมื่อละไม่ได้มันก็เกิดขึ้นเรื่อย อย่างนั้นนะ แต่จิตดวงใดมันฉลาดแล้ว มันรู้จักคัดเลือก ว่าอันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทีนี้มันก็ละเหตุอันนั้นไปเรื่อยๆความทุกข์ทางใจมันก็ เบาบางไปเรื่อยๆ ไอ้ความทุกข์ที่เที่ยว เกิดเที่ยวตายอยู่ในวัฏสงสารนี่ก็ สั้นเข้า ก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิตของคนเรา มันอาศัยเหตุปัจจัย นำ จิตวิญญาณตรงนี้ท่องเที่ยว ล่องลอย อยู่ในโลกสงสารอันนี้ ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติมาแล้ว ที่ล่วงแล้วมา เราเราไม่สามารถจะระลึกชาติหนหลังได้ ดังนั้น จึงเหมือนเหมือนกับว่า เราไม่ได้เกิดมา เราเพิ่งเกิดชาติเดียวนี้เท่านั้น จึงหลงโลกอันนี้ ถ้าผู้ใดเชื่อพระปัญญา ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วทีนี้มันก็ไม่สงสัยเลย เรื่องการเที่ยวเกิดเที่ยวตายมาในสงสารนี้นะ ดังที่ ประวัติของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ พระองค์ทรง แสดงเรื่อง ความเป็นมาของพระองค์ให้ พุทธบริษัททั้งหลายฟัง เห็นเป็นพระเจ้า ห้าร้อยชาติบ้าง พระเจ้าสิบชาติบ้างอะไรนี่ เราก็เคยได้ฟังกันมาอยู่ บ่อยๆนะ อันนี้พระองค์ หยิบยกเอามา แสดงตั้งแต่ชาติ ที่สำคัญสำคัญสำหรับใกล้ ที่ พระบารมีจะเต็มบริบูรณ์ นี้เองเนี่ยเอามาเล่านะ แต่ตอนที่บารมียังอ่อนอยู่นั้น คืนหลังไปนั่นมันคันนานับ ชาติไม่ถ้วนเลย แม้คนเราที่ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า มันก็เหมือนกัน เพราะว่า บุญบารมียังไม่เต็ม จำเป็นก็ต้องเที่ยวเกิดเที่ยวตาย ผู้ใดรู้ตัวได้ไม่ประมาท เกิดมาชาติหนึ่งหนึ่งนี้ก็ ตั้งใจละความชั่วทำความดีไป ท่านผู้ใด มัวเมาประมาทอยู่ เช่นนี้นะ มันก็ได้ทำความดีแต่น้อย ทำความชั่วมากกว่าทำความดี ชาตินั้นชีวิตก็ เป็นหมันเสียมากกว่าต่อมาก เพราะไม่ได้สร้างบุญกุศลความดี เช่นอย่าง คนที่ บำเพ็ญตนเป็นนักเลงสี่จำพวก เหล่านี้พวกนี้มันประมาทมาก ไม่ค่อยได้สร้างบุญกุศลเท่าไหร่นัก เขาไปเพลิดเพลินมัวเมาอยู่แต่ ทำตนเป็นคนเจ้าชู้มายาสาไถ เงินทองมีเท่าไหร่ก็ เอาไปปลนปลือ กามคุณนั่นแหละหมด อย่าว่าแต่จะให้ทานเลย แม้แต่จับจ่ายเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นก็ไม่พอ บำเพ็ญตนเป็นนักเลงสุราหมู่นี่ เป็นนักเลงเล่นการพนัน ไปเที่ยวคบหาสมาคมแต่คนพาลคนชั่ว เป็นมิตรเหล่านี้เนี่ย ผู้ใดบำเพ็ญตนเป็นนักเลงสี่จำพวกนี้แล้ว โอกาสที่จะได้สร้างบุญกุศล จะได้ฝึกฝนตนของตนให้ ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ตั้งมั่นอยู่ในบุญกุศลก็หายากเต็มที มีก็มีน้อยเต็มที นี่แหละมันทำให้ สัตว์ทั้งหลายเนิ่นช้าชีวิตนะ ก็มัวแต่ ทำกรรมชั่วใส่ตัวเอง เสียมากต่อมาก ผู้ใดรู้ตัวแล้ว ถ้าหากว่าไม่ได้บำเพ็ญตน เป็นนักเลงสี่จำพวกนี้ ก็สามารถที่จะสั่งสมบุญกุศล ได้มากเต็มที่ หาเงินหาทองอะไรมาก็เก็บหอมรอมริบไว้ได้ ไม่ได้ใช้จ่ายไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ อันนี้ว่ากัน สำหรับผู้ครองเรือน อันที่ตั้งตัวไม่เป็นฝั่งเป็นฝาไม่ได้นะ ก็เพราะมัวเมาแต่บำเพ็ญตนเป็นนักเลงสี่จำพวกนี้ หรือจำพวกใดจำพวกหนึ่งนี้เอง ดังนั้นนะ ผู้เป็นคฤหัสถ์ครองเรือนนะ ควรพิจารณา ให้เห็นโทษแห่ง ความเป็นนักเลงสี่จำพวกดังกล่าวมานั้น คำว่า นักเลงในที่นี้นะ หมายเอาการกระทำความชั่วเหล่านั้นติดต่อกันไป จนติดงอมแงม ถอนตัวออกไม่ได้ อย่างนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นนักเลง ดังนั้นน่ะ เมื่อผู้ใดได้ยินได้ฟัง หรือได้พิจารณาเห็นโทษของความเป็นนักเลง สี่จำพวกนี้แล้วก็ควรเบื่อหน่าย ควรหาทางหลีกเว้น อย่าไปคบหาสมาคม กับคนสี่ประเภทดังกล่าวมานั้น แล้วผู้นั้นก็จะ มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล สั่งสมบุญกุศลธรรม ให้เจริญงอกงามขึ้น ในชีวิตนี้ได้ เต็มที่ สำหรับผู้ที่ สละบ้านเรือนออกบวช เช่นนี้ก็ตั้งใจบวช อุทิศต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จริงๆ ตั้งแต่วันบวชที่แรกทุกคนก็ปฏิญญาณตน ถึงพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งทั้งนั้นเลย ท่านเมื่อบวชเข้ามาแล้ว ตั้งอยู่ในความประมาท ไม่ภาคเพียรพยายาม ละกิเลสตัณหาให้น้อยเบาบางไป การบวชของผู้นั้นก็ไม่มีผลดี เท่าที่ควรเลย ขอแต่เป็นอุปนิสัยปัจจัยเป็นนิดๆหน่อยๆเพราะนั้นแหละ ซึ่งจะไปทำให้ กิเลสตัณหา มันน้อยเบาบาง ออกไปนั่น ยากเต็มที เป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ความที่ จิตใจ มันยังชอบกับกิเลสตัณหาอยู่มากมาย และมันจะไปทำความเพียร ละกิเลสนั้นอย่างไรเล่า เพราะมันชอบกับกิเลสอยู่นั่นแหละ มันจึงไม่ทำความเพียรละมัน เมื่อได้อยู่สุขสบายแล้ว ก็ยิ่งเพลินยิ่งเมา ยิ่งไม่สำรวมใจไม่ เจริญพระกรรมฐาน ให้บังเกิดขึ้นในใจ ผู้เช่นนั้นก็ จะประพฤติพรหมจรรย์ ติดต่อกันไปจนเฒ่าจนแก่ไม่ได้เลย ส่วนมากก็มักสึกออกไป ไม่ไม่ได้อยู่นานเลย กิเลสตัณหามันล่อใจ มันทำให้มองเห็นโลกนั้นเป็นคล้ายกับว่าสวรรค์ของมนุษย์ นั่นแหละมันถึงได้ดิ้นออกไป ถ้าผู้ใดมองเห็น มนุษย์โลกอันนี้นะเป็นนรกของหมู่มนุษย์ อย่างนี้แล้วก็ ไม่แล้ว ไม่พอใจ ที่จะ กระโดดออกไปหามันเลย นรกแปลว่า หาความสุขสบายไม่ได้ ชีวิตที่ตกนรก เป็นชีวิตที่ อาภัพ ก่อนจะไปตกนรก ก็ไม่มีปัญญา ที่จะละความชั่วได้ เช่นบาง บางคนที่ ติดของเสพติดให้โทษ มาแล้วอย่างนี้ก็ ไม่คิดที่จะละมันเลย ไม่มีปัญญาที่จะละของเสพติด ดังกล่าวมานั้นได้ ส่องเสพไป จนถึง วันสุดท้ายของชีวิตตุ้ม อย่างนี้แล้ว มันจะให้ ทำความดีได้อย่างไรอ่ะ ทำไม่ได้ เช่นไปเล่นการพนันอย่างนี้นะ เงินทองหมดแล้วมันก็ ทำความดีอะไรได้ล่ะ เงินทองหมดแล้วก็เดือดร้อนใจ วุ่นวายหาเงิน หาไม่ได้โดยทางสุจริต ก็หาเอาในทางทุจริต จี้เอาปล้นเอา ถ้าเขาจับได้ก็ไปติดคุกติดตาราง ชีวิตนี่อับเฉาเหมือนพระจันทร์ข้างแรม เพราะนั้น ผู้ นับถือพระพุทธศาสนาทั้งหลายเนี่ย ควรรู้ไว้ สิ่งที่ทำให้ ชีวิตของตนอับเฉานะ คือความเป็นนักเลงสี่ประเภทดังกล่าวมานั่นแหละ ต้องสอนตนเตือนตนไว้เสมอ อย่าเข้าใจว่าไม่เป็นไร ตนไม่ต้องการมันแล้วมัน จะเป็นไร บางคนทีแรกไม่ต้องการแหละ แต่เมื่อไปคบกับเพื่อนฝูง ผู้ซ่องเสพของเสพติดเหล่านั้นมาแล้ว เพื่อนฝูงสำออยออดเข้าไป นานเข้านานเข้าก็ทนไม่ไหว ก็ต้องไปตามกัน ต้องเสพของเสพติดไปตามกัน สมกับพระศาสดาตรัสไว้ว่า ยังเวเสวติตาดีโซ แปลว่าคบคนเช่นใดก็เป็นเช่นคนนั้น อันนี้ไม่มีผิดเลย ดังนั้น พระศาสดาจึงสอนให้พยายาม เว้นจากคนพาลอย่าไปพอใจคบหาสมาคม กับคนพาล ต้องพอใจคบหาสมาคมกับบัณฑิตนักปราชญ์ ถ้าพูดถึง อัสตาธรรมธรรมภายใน เราถือว่า ความรักความชังนั่นแหละ เป็นคนพาล เป็นมารของดวงจิต เพราะฉะนั้นอย่าไปคบกับอารมณ์สองอย่างนั้น ต้องมีสติเตือนใจสอนใจของตน อยู่เสมอเสมอ เพราะมันเคยคบหาสมาคม กับอารมณ์เช่นนี้มา นับชาติไม่ถ้วนแล้ว บัดนี้มา เห็นโทษของมันแล้ว จะมา เปลี่ยนพยายามละมันออกไป มันก็ไม่ได้ออกง่ายๆมันจะต้องต่อสู้ กับผู้เพียรพยายามขจัดมัน ทีนี้ถ้าหากว่า สู้มันไม่ได้ ก็ต้องไปตามมัน สุดแล้วแต่มันจะ ดลบันดาลให้ทำดีหรือทำชั่ว อย่างไร ก็ทำตามมัน เป็นเช่นนี้แหละคนเราที่ ได้ทำบาปทำกรรมใส่ตัวเองนะ ก็เพราะว่า สู้อำนาจแห่ง มาร คือความรักความชังนี่ไม่ได้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง ปลูกศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใส ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้มากมาก โดยเชื่อว่า พระธรรมคำสอนที่เป็นหลักปฏิบัตินี่นะ เป็นเครื่องกำจัดกิเลสเหล่านี้ได้จริงๆเรามั่นใจ เราสร้างคุณธรรม ต่างๆให้เกิดขึ้นในใจ ให้มันได้ สร้างหิริโอตตัปปธรรมให้เกิดขึ้น นึกถึง ความชั่วมาคิดว่าจะทำความชั่วก็นึกละอายใจ เตือนตนว่าในฐานะเราเป็นมนุษย์ อย่างนี้นี่นับว่าเป็นผู้มีบุญ มาพอสมควรจึงได้เป็นมนุษย์ จึงไม่สมควรทำความชั่วเลย นึกได้อย่างนี้ก็เกิดความละอายแก่ใจขึ้นมา ก็ไม่ทำความชั่วนั้นนั้น อีกอย่างหนึ่งก็นึกว่า นึกกลัวต่อ ผลแห่งความชั่วนั้น มันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในสงสาร นึกกลัวขึ้นในใจนี่มันก็ไม่ทำความชั่วได้ คุณธรรมสองอย่างนี้นับว่าสำคัญไม่น้อยเลย ทำให้ คนเรานั้นไม่กล้าทำความชั่วใส่ตัว ถ้าผู้ใด บำเพ็ญให้เกิดมีในใจมากๆแล้ว ดังนั้นจงพากันสร้าง หิริโอตตัปปธรรมนี้ ให้เกิดขึ้นในใจ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ การทำใจให้สงบระงับลงไป ได้นี่ก็เพราะความอดทน เพราะ เบื่อหน่ายทุกข์ในสงสาร อยากพ้นทุกข์ เพราะเห็นโทษแห่งความฟุ้งซ่านของใจ ใจที่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยใจที่อ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง หมู่นี้มันล้วนแต่ นำความทุกข์มาให้ทางนั้นเลย คนเรา ที่จะบ่นทุกข์ บ่นยากขึ้นมาในใจ ก็เพราะว่าไม่สามารถจะทำใจให้สงบได้นี่เอง เมื่อคิดมากๆเข้าไปแล้วเกิดความรำคาญใจ ขึ้นมาแล้วก็ประกาศออกมาให้คนทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่าทุกข์หนอทุกข์หนอ อย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ มันจึงได้เสวยทุกข์ ไปโลกหน้าต่อไป เมื่อระงับทุกข์ใจในปัจจุบันนี้ ไม่ได้แล้วไปเบื้องหน้าทุกข์นี่มันก็ติดตามไป นั่นเนี่ยก็ไปบ่นทุกข์อยู่ในโลกหน้าโน้นอีก ดังนั้นน่ะ ก็พึ่งพากันเข้าใจ ว่าใจนี้จะเป็นทุกข์ได้ ก็เพราะ มันสะสมเหตุแห่งทุกข์ เข้าใส่ตนไม่ยอมละเหตุนั้นนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้ว ใจนี่มันเป็นทุกข์ขึ้นมาเลยนี่ไม่ใช่ ตัวเองไม่ฉลาดไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็ไปสะสม เอาเรื่องราวที่ก่อให้เกิดทุกข์ไว้ในใจ มากเท่าใดทุกข์ทางใจมันก็มากเท่านั้น มันเป็นอย่างนั้น มันมาแต่เหตุ ก็เคยพูดอยู่บ่อยๆแล้ว หลักอริยสัจธรรม พระศาสดาก็ทรงแสดงไว้ ใครๆก็รู้ตัณหานะ เป็นเหตุให้ ทุกข์เกิดขึ้น อย่างนี้แต่ว่า รู้นั่นแหละรู้แต่ตามตัวหนังสือเฉยๆแต่ไม่ได้รู้ด้วยปัญญา จึงไม่พยายามละมันปล่อยมัน ถ้าผู้ใด รู้ด้วยปัญญาแล้ว ก็จะไม่เลี้ยงตัณหานี้ไว้ในใจ พยายาม ปลงพยายามวางมันเรื่อยไป ตัณหามันก็เกิดจากความคิด ความวิตกวิจาร นั่นเองแหละ ไม่ใช่อย่างอื่นใด ถ้ามันหยุด วิตกวิจาร ไปในอารมณ์ที่น่า รักน่าใคร่น่าปรารถนา ต่างๆแล้วอย่างนี้ ตัณหามันก็เบาลงสงบลง ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วตัณหามันเกิดขึ้น ไม่ใช่หรอก สังกัปปะราโค ปุริสัสสะกามโม แปลว่า ความคิดหรือว่าความดำริ นี่เป็นกามของคน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่มีผิด ความดำริในใจนั่น รูปนั้นสวยเนาะเสียงนี่ไพเราะดี กลิ่นนั้นหอมหวนดี อาหารอย่างนั้นมีรสชาติดี กายได้สัมผัส สิ่งที่อ่อนนุ่มนิ่ม นั่นก็ยินดีกับความสัมผัสอันนั้นแล้ว ใจเมื่อได้รับรู้อารมณ์ทั้งสี่ประเภทนั้นแล้ว ก็ทำความชื่นยมชมยินดี ในอารมณ์นั้น เช่นนี้นะมันถึงได้เกิดตัณหาความอยากได้ขึ้นมา ดังนั้น พระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้ ระงับอกุศลวิตกนี้ ไปในทางตรงกันข้าม ที่ท่านเรียกว่าเนกขัมมะวิตก เนกขัมมะวิตกนี่ เราวิตกนึกคิดในใจว่า ทำอย่างไรหนอเราจึงจะ พ้นจากความกำหนัดยินดี ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ได้ เพราะว่า เท่าที่ ล่วงแล้วมา มีแต่ความกำหนัดยินดีในรูปเป็นต้น เช่นนี้นั่นมันมีแต่ทุกข์ มีแต่ความวุ่นวายเดือดร้อน ไม่มีทางสงบได้ เพราะเมื่ออยากได้แล้วมันก็แสวงหานี่คนเราอะ เมื่อแสวงหาได้มา ก็ดีใจอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ถ้าไปแสวงหาแล้วไม่ได้มาตามประสงค์ ก็เดือดร้อนแล้ว คับแค้นใจเป็นทุกข์ใจ เป็นอย่างนั้น ถึงแสวงหาได้มา แล้วบริโภคใช้สอยไปมันก็หมดไป ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วไม่ได้ใช้จ่ายอะไร เงินทองเข้าของต่างๆมีแต่ใช้แต่จ่ายไปหมดไป เมื่อหาไม่ทันก็เป็นทุกข์ เนี่ยเราต้องลำพึงดำริถึง ความทุกข์ ของ ตัณหา ที่จิตใจสร้างมันขึ้นมา มันก็ก่อทุกข์ให้ นานาประการ ดังกล่าวมานั่นเอง ผู้ใดมีความอยากมาก ผู้นั้นก็เป็นทุกข์มากอย่างนี้แหละ มันอยากเกินขอบเขตหลายก็เป็นเหตุให้ไปทำบาป ไม่สามารถจะ สำรวมในศีลที่ตนสมาทาน มาแล้วนั้นได้ ก็ ไปทำบาปแล้ววะนี่ ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุรา กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน อะไรต่างๆนานาหมู่นี้ นั่นแหละ บุคคลจะ ล่วงศีลล่วงธรรมนี่ได้ก็เพราะความอยาก นี่แหละมันท่วมท้นจิตใจมากเกินประมาณ ถ้าหากว่าพูด ได้บรรเทาความอยากอันนี้ลงได้ อย่าให้มัน อยากล้ำเขต แดนแห่งศีลแห่งธรรมออกไป อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ได้ทำบาป ก็นับว่ายังชั่วหน่อยนะ เมื่อไม่ได้ทำบาปแล้วมันก็ทำบุญแหละคนเรา ก็ทำในสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น สิ่งใดเป็นโทษเป็นนำทุกข์นำโทษมาให้แก่ตนและผู้อื่นแล้วก็ไม่ทำนะ ไม่ปรารถนามัน อย่างนี้นะเราจึงต้องภาวนา ระงับความอยากอันนี้ลง มีทางเดียวนี่นะทางกำจัดความอยากนะ อย่าให้มันวิตกวิจารไป ในรูปเป็นต้นดังกล่าวมานั้น ให้มัน มองดูรูปภายในที่ตนอาศัยอยู่นี่ เมื่อเห็นแจ้งในรูปนี่ตามเป็นจริงแล้ว เบื่อหน่ายในรูปนี้แล้วมันก็เบื่อหน่ายรูปเสียงภายนอกนู่นเหมือนกัน เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัดยินดีลง อย่างนี้แหละ เมื่อมัน คลายความกำหนัดยินดีให้เบาบางออกไปเท่าไร ตัณหาความทะยานอยาก อย่างว่านะมันก็น้อยเบาบางลงเหมือนกัน อันนี้แหละ เป็น อุบายวิธี ละเหตุแห่งทุกข์ ให้หมดไปสิ้นไป ดังกล่าวมา